นะ อิหยังนอน ตอนนี้อยู่นาจ้ะ กำลังจะเข้าบ้านนะคะจ้ะ คุณสิรินธร จั่งใดซาน ร้อน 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 พยายามที่คุณจะ นี่ลำเพลิน ทุกคนเชิญเด้อ แล้วๆ มานั่งหัวเราะเจ้าของผู้เดียวอยู่นำกัน หล่อแล้วก็ต้องยิ้มหวานตั๊วเนาะลูกเจินบ่ หล่อก็ยิ้มหวานด้วย ขออนุญาตเขาสร้างแม่นางน้อยบ้านบ่ แม่นางน้อย ขออนุญาต ดี กอดกอดจอยจอย คนสวยคนงามรักนิยม ง่ายดีค่ะ อ่านไปมาเถียกอ่านบ่ถือได้เนาะน้องการ คนสวยนะคะ แม่ตองศรี สวัสดีค่ะ แม่สุพิน น้องจอยจอยนี่ หนูการ หนูการฟังบ่ แล้วก็หัวเราะ จบแล้วใช่ไหมลูกการ ยินดีต้อนรับค่ะ น้องซิว สวัสดีค่ะแม่ ลูกบิ๊กโจ <laughs> ฮ่าฮ่า ลูกโจคน สวัสดีลูกชายคนหล่อจ้า นี่ลำเพลิน ดี กอดกอดจอยจอย คนสวยคนงามรักนิยม กอดลูกสุริยา กอด ครับผมพี่เจิน แต่มันก็เอาๆ คือเก่า สี น้องจอยจอย สวัสดีค่ะ ป้าสี บิ๊กโจแซ่บนัว งั้นแหละแม่สุพิน คุณพ่อหนมจงกลกลางลูกเฉิน กด สวัสดีครับ นั่งรอเป็นครึ่งชั่วโมง ที่พิมพ์แบบนี้ แม่นำเด็ก เมื่อบ่ว่าง อยากคุยนำ ใส่มัน สวัสดีค่ะ แม่บุญจ้า สวัสดีจ้า แต่น้อเขาก็บ่ได้บ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า กอดกอดแม่นางกาลกิจ น้องจอยกอดกอดเด้อ เนี่ยเหรอวะ มันตั้งอยากหาต้นค้าขายร่ำรวยค่ะ ต้องการตกกับแม่ทองศรีคำ ค้าขายร่ำรวยค่ะ สุพิน แม่ทองศรี สวัสดีค่ะ คุณ เป็นว่าจังใด อ่ะ แม่มาปีปังแน่เด้อ แม่น้อยมีแต่ใจ บัดดี กวด โอ้ย บ่ทัน กอดลูกสุริยา กอดครับผม พี่เจิน ครับ จนโทรศัพท์ตกใส่ปากบ่ หัวยังเตียงหัวไข่ตัวน้องจอยว่าแล้ว อิหยังเนาะบัด ยังจังเขาบ่ได้เนาะจ้า แม่จะเป็นเดี๋ยวสิเอิ้นให้มา แม่ทองศรี ไปแล้วน้องลิน กอดกอดค่ะน้อง ลูกค่ะ รับหัวตัวนะครับแม่ ครับ ครับ ขอบคุณค่ะ แม่ติ๋ม แม่ก็ยังบอกว่าเก่งอยู่แล้วเนาะลูก ค่ะ เชิญค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ รับโทรศัพท์ ตกใส่ พรหมจันทร์ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ผมกำลังรับชมครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูก สัตวัฒน์ มาจาก ดี ฟังพ่อใหญ่เว้าเที่ยงบ่ แม่ไก่ แม่ มันติดกันเนี่ย อ่านไป <laughs> จะคุยเป็นเพื่อน คุณมณีวรรณ ขอบคุณคุณมณีวรรณมากมายค่ะ น้องหนูการ ก็จึงกอด กอดจ้าอ้าย อ้ายกตัญญู งามสองเทื่อเขาได้ มันก็จอยแม่บุญเว้า ทายค่ะ จอยจอย อ่านมาถึงได้ก็ สวัสดีค่ะ ค่ะ ลูกเชิญ ขอบคุณค่ะ น้องจอยจอย พ่อหนุ่มจุงคน จ้า ติมบัดดียายลำเพิ่นเด้อค่ะ คุณบุญส่ง ปากกาคุณบุญส่งครับผม แต่มันก็เอาคือเก่า 20 นาทีแล้ว 20 นาทีแล้ว ค่ะ คุณหนุ่ม จงคุณ ง่ายดีค่ะ อ่านไปมาเถียกอ่านบ่ถือได้นอนองการ